มันไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม มันก็ปล่อยไปตามความโง่ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความโลภความโกรธความโง่อีกนั่นเอง เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงเกิดมาจากการที่คนนั้นไม่รู้ว่าเกิดมาทำอะไร กลายเป็นเกิดมาเห็นแก่ปากแก่ท้อง ท่าเดียว มันเห็นแต่ได้ ท่าเดียว มันก็ถือ ศาสนาได้ ไม่ได้ถือศาสนาดี แต่ถือศาสนาได้ แล้วก็เห็นว่าได้แล้วก็เป็นดี นี่คนโง่คนอันธพาลอย่างไรมันก็ยัง รู้จักอยากที่จะได้ ยิ่งโง่มากมันก็อยากได้อย่างโง่โง่ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งโง่เท่าไร มันยิ่งอยากได้อย่างโง่โง่ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อมีแห่ความอยากได้ ด้วยความโง่เขลาแล้ว มันก็ทำผิดนะมันก็ทำผิดหมด นี่เป็นเหตุที่จะต้องรับรู้กันไว้